ทีแรกคิดว่าเป็นเด็กธรรมดาไม่มีอะไร ที่ไหนได้เป็นเทวดา นั่นคือคำเว้าคำจาของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยสีเกตชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู้ผู้สู้คนเด้อครับเด้อ ใกล้มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง มือสุดท้องน้องสุดท้ายก่อนปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ใดยังไม่ได้จองบัตรซื้อตั๋วนะครับพี่น้อง พี่น้องฟ้าวๆเด้อครับเด้อ สิไปซื้อบัตรจองตั๋วจ่อๆก็สิเครียดไปอีกนะ ซ้ำมีเวลาครับมื้อนี้ มื้ออื่นแอดมินเพิ่นอาจสิยาก กับฟ้าวๆกันเด้อครับเด้อพี่น้อง มาว่าฮอดจอดถึงครับเรื่องราวของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ จากการให้สัมภาษณ์ ของแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะแอดมินพีทเป็นคนสัมภาษณ์แอดมินเบนซ์เป็นคนถ่ายทำ สอบถามความรู้สึกเกี่ยวกับหลาน้อยอุ๋งอิ๋งในส่วนหนึ่งผมได้เว้าไปแล้วครับ กับคำเว้าคำจาที่พ่อกานต์ชัยพูดถึงหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง แต่คำเว้าคำนี้ยังบ่ได้เอาออกมาเว้าครับ ตอนที่ว่า ตอนที่พ่อกานต์ชัยเพิ่นเว้าว่า คิดแล้วเห็นหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแล้วสงสาร ก็คิดว่าเป็นเด็กธรรมดาธรรมดาบ้านๆบ่มีอิหยัง เป็นตาสงสาร ที่ไหนได้เป็นเทวดาเพิ่นว่าซั่น จังใดพ่อกานต์ชัยเพิ่นคิดว่าจังซั่นครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ ที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่หลาน้อยอุ๋งอิ๋งเข้ามา จากที่พ่อกานต์ชัยเพิ่นสงสารย่านบ่มีมาหลอกมาไล่ เรื่องของหน้าตาของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็เป็นเด็กบ้านๆธรรมดาธรรมดา ปกติแล้วศิลปินหมอหลอกหมอลำเขาก็เอาหน้าตาเป็นเกณฑ์ แต่ครับ แต่มองข้าม มองข้ามช็อตของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไป นั่นคือตอนแรกที่เพิ่นคิดไว้ครับ แต่ที่ไหนได้ครับ มันกลับตาลปัตร หลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้มาลัยตั้งแต่มื้อแรก ได้รับการตอบรับตั้งแต่วันแรกที่ก้าวย่างขึ้นบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นคือความเปลี่ยนแปลงของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ที่เฮ็ดให้พ่อกานต์ชัยเพิ่นว่าเป็นเทวดา เพราะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างปานเสกมาได้ เข้ามาอยู่วงการได้บ่จักเดือนเห็นบ่ครับ มกรากุมภามีนา เมษา มีนาอยู่ มีนาเมษานี่ จองบ้านราคาเป็นล้านละเห็นบ่ครับ ยกเสาเอก ยกเสาโทเห็นบ่ครับ เข้ามาอยู่บ่จักเดือน จองบ้าน สร้างบ้านราคา สองล้านกว่าบาท น่าอัศจรรย์บ่ครับ ถ้าเป็นหมู่เฮาเจ้าข่อยกล้าบ่ บ่กล้า เพราะยังบ่มีหยังเลยครับ ตอนนั้น แต่อุ๋งอิ๋งกล้าที่จะลงมือ กล้าที่จะจอง นั่นแสดงให้เห็นว่า อุ๋งอิ๋งไม่ใช่ธรรมดา ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับพี่น้อง ความสำเร็จมันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ดังที่บอสโจได้เว้าเอาไว้ ตอนไปเยี่ยมไปยามบ้านหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครั้งแรกๆเนาะ แนมเบิ่งหม่องนี้แล้ว เห็นบ้านหลังใหญ่หลังโต มีรถคันโก้คันงาม ประสบผลสำเร็จโดยฉับพลัน ดังมีมนต์เสก ในระยะเวลาสองปีครับ มีบ้านมีรถ มีที่มีทางเป็นของตัวเอง มีหนำซ้ำครับ ยังดึงเอาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้ดังไกลไปในระดับโลก จากเด็กบ้านๆครับ จากเด็กธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง ต้องมองไปทางไหนครับ มองไปถึงผู้ ผู้ที่สายตาเฉียบแหลม สายตาเฉียบคม มองเห็นอีหยังในโตหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นสิ่งที่หลายคนมองบ่เห็น แนมบ่เห็นนั่นเอง บอสโจยังบ่ได้เปิดเผยเด้ครับ สิไปเปิดเผยวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ที่ไปออกรายการแล้วก็เว้าเกี่ยวกับหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เพิ่นได้เกริ่นเอาไว้แล้ว ว่าทำไมถึงรับเอาหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมา รอไปฟังมือนั่นครับ ผมเชื่อว่าบอสโจเพิ่นเห็นอีหยังในโตหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง และกะหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็เป็นคนอีกแบบหนึ่ง นั่นคือเป็นคนที่มองเห็นครับ มองเห็นในอนาคต มองลึกถึงจิตใจของคนได้ นั่นคือความรู้สึกของผมนะ คือฮู้ว่าเขาต้องต้องการหยัง แต่เพียงแต่บ่ปากบ่เว้าแค่นั้น เป็นคนที่บ่เว้าให้คน นั่นคือหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง แต่ถ้าเว้าแล้วครับ ล้วนเป็นความสัตย์จริง นั่นคือสิ่งที่หลายๆคนเชื่อ เชื่อว่าหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ วาจาสิทธิ์ บอสโจเชกเช่นเดียวกันครับ มองเห็นแนมเห็นหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง จังนำมาปลุก จังนำมาปั้น เปิดทางวางแนวทางไว้ให้แล้ว แล้วก็ลองกับหลาน้อยอุ๋งอิ๋งให้เฮ็ดนำครับ ทดสอบตั้งแต่เบื้องต้นความเป็นอยู่ของหมอหลอกหมอลำเป็นจังไดลำบากจังได เพื่อให้ทดสอบจิตใจหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง แต่อุ๋งอิ๋งผ่านมาได้ ถึงปัจจุบันนี้ ดังนั้นบ่ผิดคาดครับ พ่อกรรชัยแนมเห็น ย้อนคิดลงไปครับ นี่คือเทวดาหรือนางฟ้ามาเกิด ขอบคุณพี่น้องป้องปายที่มาเบิ่งมาแย่งนะครับเด้อพ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม